真実、正義、騎士の誇りにかけて。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ อยู่กับเกมใหม่กันอีกแล้วนะฮะ ก็สำหรับเกมนี้นะ เพิ่งเปิดวันนี้เลย เพิ่งเปิดวันนี้เลย แต่คือผมได้ได้เคยไปลองตอน Close Beta เรียบร้อยแล้วนะ โดยเกมนี้นะฮะ ถือว่าเป็นเกมที่หลายคนอาจจะรู้จักนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นภาคที่สองนะครับ ก็คือเกม Valiant Force นะฮะ หรือ Valiant Force ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ภาคนี้เป็นภาคที่สองนะฮะแน่นอนว่าถ้าใครเคยเล่นภาคแรกก็จะรู้ว่ามันเป็นเกม Turn Based นะฮะ แบบวางแผนนะฮะ เรียกได้ว่าค่อนข้างซับซ้อนนิดหน่อยเลยล่ะ แต่มันสนุกนะฮะ ผมบอกเลย ผมลองเล่นมาผมรู้สึกว่ามันสนุกมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วผมจะลองเข้าฉากต่อสู้ให้ดูนะฮะ ว่ามันเป็นเกมแนวไหนนะ ภาพสวยนะ ตัวละครน่ารักนะครับ รวมถึงเดี๋ยวผมจะพูดถึงตัวละครที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตควรรีหากันด้วย นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องนะฮะ ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดผมไลฟ์นะฮะ ผมจะไม่ข้ามนะฮะ มั้ง <laughs> สาย skip สาย skip ทนไม่ได้นะฮะ นี่ครับ ระบบเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือเราสามารถตั้งแผนตั้งอะไรได้นะฮะ นี่นะครับ เราสามารถตั้งแผนได้ครับ แล้วก็มีระบบออร่านะฮะ นี่นะฮะ โดยระบบออร่าเนี่ย คุณสามารถเรียนรู้ได้เรื่อยๆในเกมนะฮะ รวมถึงช่วง tutorial นะครับ แล้วผมก็จะมาทำคลิประบบออร่าที่หลังนะ ไม่นานนี่แหละครับ ให้ดูระบบเกมนะฮะ แล้วก็จะไปคุยถึงเรื่องกาชาละ เออ มัน มันเด็ดจริงกาชา <laughs> โอเค ต่อสู้นะฮะ เนี่ยครับ ระบบมันก็จะเป็นระบบ turn based อะ turn based นะฮะ โดยปกติแล้วเกมทั่วไปเนี่ย มันก็จะเน้นความสามารถตัวละครเนาะ เกมนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ว่ามันมีอย่างอื่นที่มากกว่านะครับ นั่นก็คือ เอ่อ บางครั้งเนี่ยเกมเนี่ยตัวละครแม้จะไม่เก่งมากนะ แต่ถ้าเกิดออร่าคุณจัดไม่ดีเนี่ยคุณก็แพ้ได้นะฮะ คือระบบมันค่อนข้างซับซ้อนมากกว่า แต่เล่นไม่ยากเกินหรอกครับ ลองดูนะฮะระบบ skill ติดตัวนะครับ เมื่อโดนโจมตี เมื่อโดนอะไรอ่ะ มันจะมีนะฮะ แต่ละตัวแต่ละตัวครับ แต่แน่นอนครับว่า skill ก็สวยงามนะฮะ เด็ดอยู่เกมนี้ผมชอบ จะเหลือไว้ทำไมขีดเดียวอะ นะมันจะลิงก์กันนะครับ ระบบลิงก์ใช่ไหมครับเวลาเราใช้ท่าใช้เสร็จเนี่ยมันจะลิงก์กันดูไอ้ตรงลูกศรตอนเราจัดทีมอ่ะ เดี๋ยวผมจะพูดทีหลังเนาะ คลิปหน้านะคลิปหน้า <laughs> เป็นตัวฮิวแล้วตัวนี้ครับแต่ผมเอามาตีแล้วกัน ขี้เกียจอยู่ยังไงไม่ตายอยู่แล้วแรกๆแต่หลังๆทำแบบนี้ไม่ได้นะ เรียบร้อยแล้วฮะ จบ turn จบ battle นะฮะ ภาพสวยนะ ภาพสวยมาก เออแต่ว่าเกมเนี่ยต้องใช้มูมูนะฮะมูมู Player นะครับ ถึงจะลื่นนะ ผมลอง แอล ดี มาแล้ว มันมันก็ลื่นแหละแต่มันกระพริบอะ แต่มูมู Player X เนี่ยมูมู Player Android X เนี่ย work ที่สุดเลย เยี่ยมที่สุดเลย คิดว่ามีตัวตายนะ ผมเดาไม่เต็ม ประมาณไปหน่อย ต่อมาครับเรามาดูกันที่ของฟรีนะฮะ ของฟรีเกมนี้ก็คือเมื่อเราเริ่มเล่นเกมนะฮะ มันจะให้เราเลือก guardian นะครับ เลือกได้เลยฮะหนึ่งในสามตัว และทั้งสามตัวครับ เป็นประเภทเดียวกัน ก็คือเป็นตัวแทงนะฮะสามตัวแทงครับ คุณจะเลือกตัวไหนก็ได้นะฮะ ทั้งสามตัวดีหมดครับ เกรดสูงหมดเลย แต่ว่าจะมี community บางอันนะฮะ ก็จะให้ตัวนี้น้อยหน่อย หรือให้ตัวนี้น้อยหน่อย ก็แล้วแต่แต่สำหรับผมนะ คือมันดีหมดเลย มันแตกต่างกันยังไงมาดูกันที่ตัวแรกนะครับ น้องอันติมานะครับ น้องอันติมาเนี่ยเน้นไปที่เบอร์ buff เพิ่มพลังโจมตีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสายบวกแล้วกัน buff เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนนะฮะ แล้วก็มี heal นะครับ รวมถึง buff กัน damage เวทด้วยนะฮะ แล้วก็วิกตอเรียนะครับ เป็นสายถึกนะฮะ ก็เน้นตีไม่ลงอะเนาะ buff กันกายภาพนะครับ เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้น้องอันติมานะ buff กันเวท ส่วนตัวนี้ buff กันกายภาพนะครับ มียั่วยุคู่ต่อสู้ให้เข้ามาโจมตีนะครับ รวมถึงนะฮะ debuff debuff ลดพลังโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะ และสุดท้ายครับน้องเฟย์นะฮะ น้องเฟย์เนี่ย <coughs> จะมียั่วยุคู่ต่อสู้เหมือนกันนะครับ สะท้อนครับ สะท้อน พลังกายและพลังเวทนะฮะ ให้คู่ต่อสู้ แล้วก็มีกันตายหนึ่ง turn นะครับ ก็คือ ทั้งสามตัวเนี่ย ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีสุดๆเลยนะสำหรับตัวแท้ง และแน่นอนครับ ทั้งหมดผมไม่ได้รวมถึง skill ออร่านะฮะ ออร่าลิงที่ผมบอกแหละ คุณจะเลือกตัวไหนก็ได้นะ หรือถ้าเกิดคุณยังคิดไม่ออกยังเลือกไม่ถูกใจ ก็ นี่นะฮะ เลือกภายหลังได้ คือเขาให้เขาแบบเปิดให้เราประมาณว่า มึงไปกดกาชาก่อน <laughs> แล้วก็มาสู่ช่วงกาชานะฮะสำหรับกาชาครับแน่นอนว่ามีสามตู้เนาะ ก็ตู้แรกนะครับเป็นตู้อัปเรตนะฮะ summon แมนเดลีนนะฮะสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เก่งนะฮะ เอ่อแต่ว่าตัวละครนี้หลายคนก็ยังบอกว่ายังไม่มี combo ออร่าที่ดีๆนะฮะ แล้วก็ เอ่อ rate ข้อมูลในการ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะอย่างที่ผมบอกถ้าคุณต้องการลุ้นตัวอื่นที่มันเทพๆอ่ะ อย่างที่ผมบอกหรือคุณไปดู tier list ที่ไหนมาแล้วรู้สึกว่ามันเทพๆเนี่ยคุณต้องมาลุ้นตู้ที่สามนะฮะก็แน่นอนว่าตู้ที่สามนะครับ แล้วแต่คือ rate มัน สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแต่ว่าไอ้มันหา rate เนี่ยก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่กรรมเลยนะและสามตัวละครที่ผมแนะนำเป็นพิเศษนะฮะก็ตัวแรกนะฮะอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมลองด้วยตัวเองเลยนะคือผมเคยเล่น closed beta มาแล้ว โหดครับตัวนี้โหดจัดวินเซนต์ the แบกนะครับ the แบกในการบุกนะครับ damage dealer เลยตัวนี้นะฮะ เธอก็อย่าไปคิดมากเลยว่าต้องเป็น waifu ทั้งทีมนะฮะแต่ตัวนี้เก่งจริงนะครับถ้าใครได้มาเห็นหน้าว่าเป็นผู้ชายแล้วรู้สึกเออไม่เอาไม่อยากใช้ผู้ชายนะฮะ ก็ขอขอบอกไว้ครับนะคือมันเก่งนะฮะ การโจมตีนะฮะจะเป็นหมู่นะฮะแม้ว่าจะเป็นการโจมตีเพียงหนึ่ง unit นะครับและสร้าง damage ธาตุน้ำ สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันจะมีการโจมตีต่อเนื่องนะครับ เอ่อที่เบาที่เบาน้อยลงนะในระยะสามนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีนะฮะและเรียกได้ว่า top ในขณะนี้นะครับ ต่อมาครับก็คือตัวที่สองตัวนี้ผมอวยเป็นพิเศษอยากได้มากกดกาชาครั้งนี้อยากได้ชิบหายเพราะว่ามันเก่งเหตุผลเดียวเลยคือมันเก่งจริงๆมันเด็ดมากนะครับ skill ก็ง่ายๆเลย เกมวางแผนนะคุณต้องการอะไรอ่ะกูก็ต้องการตัวฮิวที่เก่งๆและนี่คือคำตอบนั้นครับตัวนี้ฮิวแจ่มมากนะฮะ สุดยอดเลยเอาเป็นว่า ถ้าใครต้องการตัวฮิวแล้วต้องการรีประมาณว่าไม่ได้โลภมากแต่ต้องการตัวฮิวแบบเด็ดๆสักหนึ่งตัวก็ตอนนี้เลยฮะสำหรับเอมิเลียนะฮะเอมิเลียนะครับตัวนี้ และตัวสุดท้ายนะครับ มิอุนะครับอืเด็ดอีกแล้วดูท่ายืนสิ damage dealer นะฮะตัวนี้ครับถือว่าสุดยอด เออ ก็ตัวนี้ผมไม่เคยเล่นนะไม่เคยเล่น ผมก็อธิบายมากไม่ได้ไม่ได้ แต่ก็ตามราคา ในหน้าเพจถ้ามีไอ้สามตัวนี้นะถ้าอยู่ด้วยกันยิ่งแพงนะฮะ ตัวตัวอื่นก็ถือว่าดีลองดีลองลงมาหรือบางตัวอาจจะดีเท่ากัน ตอนว่า ตัวที่ผมอยากได้ก็น้องเอมิเลียนะฮะ ตัวฮิว ผมจะเปิดกาชา อืมรับประกัน เอส อาร์ ถ้า summon สิบครั้งนะครับ ผมจะกดเป็น multi นะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ ขอให้ออกนะฮะ บรรลุความสำเร็จสองอย่าง อันนี้ก็เป็นเอ่อหน้าเปิดกาชานะฮะ ปิ๊งไหม โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้คือ
お前がやる。やれ。
<laughs> ชัดเจนฮะ คือแต่ละพุนะครับ มันจะบ่งบอกสีนะฮะ ของตัวละครครับ เมื่อกี้ผมเห็นสีฟ้าทั้งหมดเลย all blue นะฮะ
腰抜けどもの天敵、エルバだ。旅するヒーラーで元看護師。ペロ。
เอส อาร์ เอส อาร์ นะฮะ
我が子を安らぎを忘れ、恐怖の中で生き。
แต่ว่า เอส อาร์ บางตัวก็ถือว่าเก่งนะ เอาไปใช้ได้เลยนะ ดีกว่า เอส เอส อาร์ ถ้าเกิดแบบว่า เออ เออ มันไม่เข้าทีมคุณอ่ะ อันนี้พูดปลอบใจตัวเอง ไม่มีครับ เกลือ เกลือมากครับ โอ้โห จัดไปเลยครับ ตอนโค้ดเบต้านี่ผม all blue กันชิบหายนะฮะ เออ ตอนนี้ผมต้อง summon ตั๋วนะฮะ เจ็ดครั้ง มีรับอะไรได้เพิ่มไหม เผื่อจะได้ multi ไง โอ้นี่แค่รับเพชรนะฮะ ขออภัยที่ขัดจังหวะ เอาเป็นว่าเราไปกาชาต่อดีกว่า ผมจะกดซิงเกิลนะฮะ จนตั๋วหมด และไปกดกาชาครับ ด้วยเพชรนะฮะ มันจะออกหรือว่า ผมข้ามแล้วกัน ว้าว <laughs> ตัว อาร์ ยอดเยี่ยม ผมเห็นสีนี่ก็รู้ละ <laughs> ไม่ต้องถึงขั้นพูหรอก ปิ้ง สีม่วง <laughs> มันกดกันยังไงอะสาวิเลตอาเลย อืม ขาวนะ อาครับ หมดยัง หมดหรือยัง <laughs> ยังไม่หมดนะฮะ หมดแล้ว ต่อมาครับ มัลติเลยแล้วกัน ไม่ต้องลีลา บรรลุอีกสองความสำเร็จ ขอสีทองได้ไหมเจ๊ เอ้ย เอ้ย โป้ง ปึ้ง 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 ออบลู กดข้าม โอ้โห คุณผู้ชมครับ สุดท้ายแล้วฮะ สุดท้ายแล้วจริงๆ ขอ เอส เอส อาร์ สักตัวได้ไหม เหมือนเดิม <laughs> เหมือนโค้ดเบต้าเลย เรียบร้อย <laughs> โอ้ย <laughs> เรียบร้อยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเกลือนะ คุณดู คุณดูผมไปกด pre-register มานะฮะ ให้เพิ่มมาอีก สามพัน เพชร ถามว่าช่วยอะไรได้ไหม ไม่ โอเค ก่อนจากกันไปนะฮะ ไหนๆมันก็ชิปหายแล้วฮะ เอาให้หมดแล้วกัน ถามว่าอย่างนี้ต้องรีไหม จะไปเหลือครับ เย่ ถามจริง เรียบร้อยฮะ เราเจอกันครับ <laughs>